โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดบัญชีโฆษณาเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็ผูกบัตรโฆษณาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมตัวช่อง TikTok แล้ว ต่อไปเราจะมาเริ่มยิงโฆษณากันอันดับแรกเลยให้มาดูตัวของด้านซ้ายบนในปุ่มเขียวที่เขียนว่าสร้างครับ ให้เรากดคำว่าสร้างไปเลยครับ หลังจากนั้นเราจะเจอส่วนแรกที่ต้องเซตโฆษณา ก็คือในส่วนของวัตถุประสงค์โฆษณานั่นเองนะครับ ซึ่งตัววัตถุประสงค์โฆษณาเนี่ยก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การเข้าถึง ซึ่งจะเหมาะกับ awareness การพิจารณาลงมาแถบล่างนะครับ จะมีคำว่าจำนวนผู้เข้าชม ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับลิงก์คลิก ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดทีหนึ่ง อันดับถัดไปก็จะเป็นยอดชมวิดีโอ อันนี้ก็คือยอดวิวเต็มๆนะฮะ ใครจะได้ awareness จริงอันนี้ฮะ ต่อไปก็เป็นการตอบโต้ชุมชน ชื่ออาจจะฟังดูงงๆนิดหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นการยิงโฆษณาเพื่อทำให้เพิ่มผู้ติดตามนั่นเองฮะ ต่อไปครับการโปรโมทแอปก็จะเป็นการยิงในหมวดของ conversion ที่เน้นให้คน install แอปหรือว่าใช้งานแอปนั่นเองฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น solution เพื่อสร้างกลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้จะมีหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงให้กรอกฟอร์ม ยิงเพื่อให้คนติดต่อใน direct message ของ TikTok ฮะ ยิงเพื่อให้คนทักเข้าไปใน Messenger ฮะ หรือว่ายิงให้คนโทรคุยโทรศัพท์กับเราก็ทำได้ครับ ท้ายครับในหมวดของ conversion อีกอันหนึ่งนะครับก็คือการขาย ซึ่งการขายเนี่ยแน่นอนว่าจะเน้นขายในตัวของ TikTok Shop ไม่ว่าจะยิงจากคลิปวิดีโอให้ลง TikTok Shop หรือว่ายิงจากไลฟ์สดเพื่อให้เข้ามาดูไลฟ์สดและซื้อ TikTok Shop ก็เลือกอันนี้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะแต่ละอันว่ามันมีความหมายยังไง แล้วก็ใช้อะไรได้บ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับให้ดูวัตถุประสงค์การโฆษณานะครับที่เรียกว่าการขายนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าการยิงโฆษณาผ่านอันนี้ซึ่งจริงๆเราจะมีการยิงเข้าไปที่จุดอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปแต่ว่าถ้าใครนะครับอยากจะยิงเข้า TikTok Shop ให้เลือกอันนี้เลย ซึ่งเวลาเลือกเข้าไปเราจะยิงได้ สาม แบบฮะแบบแรกจะเรียกว่า วี เอส เอ หรือว่า Video Shopping Ad เรียกง่ายๆก็คือว่าเป็นการยิงโฆษณานะครับเปิดนะไปดีกว่า โอเค ซึ่งการเลือกการยิงแบบการขายแบบนี้หลักๆเรามักจะยิงเพื่อเข้า TikTok Shop ใช่ไหมฮะ ซึ่งการยิงเข้าไปซื้อใน TikTok Shop เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สาม แบบ แบบแรกถ้าไปเรียนกันเราจะเรียกว่า วี เอส เอ หรือว่า Video Shopping Ad ฮะ เรียกง่ายก็คือว่าการยิงโฆษณานะครับ ผ่านคลิปโฆษณาของเรานะครับ จากนั้นคนเห็นคลิปปุ๊บก็จะกดเข้าไปใน TikTok Shop ไปตะกร้าของเราเอง แล้วก็ซื้อสินค้าฮะ อันที่สองฮะ เป็นโฆษณา Shopping ผ่านไลฟ์สดครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยฮะ ใครที่อยากจะไลฟ์สดเราจะสามารถมาตั้งเวลาก่อนได้ว่าเราจะยิงไลฟ์สดในช่วงเวลาไหนกี่นาทีฮะ เพื่อทำให้เวลาไลฟ์สดปุ๊บคลิปตัวไลฟ์สดมันวิ่งไปเลย ซึ่งก็จะเหมือนกับตัวของ TikTok App ที่เราเลือกยิงได้ สอง แบบคือเรายิงทำให้ตัวของไลฟ์สดเนี่ยวิ่งไปทั้งอันก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกหัวกระสุนหรือคลิปก่อนที่จะเห็นไลฟ์ก็ได้แปลว่าลูกค้าไม่ได้เห็นไลฟ์โดยตรง แต่จะเห็นคลิปคลิปหนึ่งก่อน ซึ่งถ้าสื่อสารโดยตรงลูกค้ากดคลิกปุ๊บก็จะเข้าไปดูตัวของ TikTok ไลฟ์สดนั่นเองฮะแล้วสุดท้ายนะครับเป็นการยิงแบบที่ไม่จำเป็นต้องมีคลิปนะครับแต่เราก็จะชอบเพราะว่าไม่ต้องทำคลิป แต่บอกไว้ก่อนว่าการยิงแบบนี้หรือที่เรียกว่า Product Shopping Ad เนี่ยนะครับเป็นการยิงเข้าไปใน Seller Center ครับใครที่ลูกค้าคนไหนที่เข้าไปในตัว Seller Center ก็จะเห็นตัวโฆษณา ad ของเรานั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นเป็นตัวสินค้าวิ่งเข้าไปเลยถูกไหมฮะซึ่งตรงนี้ข้อเสียคือบางทีบ ลูกค้าเขาไม่ได้เห็น ad ตัวที่เป็นวิดีโอก่อนนั้นการตัดสินใจเวลาเปรียบเทียบอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาเรายิงเข้าไปถูกไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นฮะเวลายิงเข้าไปตัวของลูกค้าเนี่ยจะต้องตัดสินใจด้วยข้อมูลที่มันค่อนข้างมีกรอบจำกัดใช่ไหมฮะมีแค่ราคา มีแค่โปรโมชั่นนะครับมี detail นิดหน่อยเราก็ซื้อเลยนั้นวิธีนี้อาจจะเหมาะกับแบรนด์ที่ทำการตลาดค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว หรือว่าราคาสู้ได้ก็ยิงแบบ Product Shopping Ad เข้าไปช่วยด้วยก็ได้ เพราะว่ากระแสที่เราทำไว้หรือแบรนด์อื่นทำไว้ก็จะมาส่งเสริมตรงนี้ฮะดังนั้นการยิงแบบนี้นะครับยิงแบบการขายสรุปมี สาม แบบ Video Shopping Ad ยิงคลิปติดตะกร้าคนซื้อสินค้าผ่าน TikTok Shop อันที่สอง Live Shopping Ad ยิงไลฟ์สดเข้าไปคนซื้อผ่านไลฟ์สด อันที่ สาม ก็คือยิง Product Shopping Ad ก็คือยิงสวนเข้าไปเลยใน Shopping Center นั่นเองครับ